สวัสดีค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับที่ สอง เรื่อง พายุคัลแมกีและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย เมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้ บนที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุไต้ฝุ่นคัลแมกีบริเวณทะเลจีนใต้ มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่ง บริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน และพายุดีเปรสชันตามลำดับค่ะ จากอิทธิพลของพายุคัลแมกี จะส่งผลให้ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยจะเริ่มจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือตามลำดับ ขอให้พี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ขอให้พี่น้องประชาชน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และสามารถติดตามข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ และโซเชียลมีเดียของกรมอุตุนิยมวิทยา หรือโทร ศูนย์สอง สามเก้าเก้า สี่ศูนย์หนึ่งสอง ถึง หนึ่งสาม และโทร หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน